เจริญพร เจริญธรรม <coughs> เจริญในบรรยากาศ เจริญในเทศกาลสงกรานต์ แต่เจริญเหล่าใดก็ไม่เท่ากับเจริญกายให้มันถูก เจริญศีล เจริญ สมาธิ เจริญปัญญา <coughs> อันนี้ความเจริญใดๆก็ตามที่มีในโลกนี้ เจริญอาหาร ก็ดีนะ แต่ก็ยังไม่ดีที่สุดหรือยังไม่ดีมากพอ เจริญบรรยากาศ เจริญในเทศกาลกับความสนุก แต่ถ้าขาดการเจริญทางร่างกายที่ ที่มีการรักษาเรียกว่า มีการรักษาศีลเรียกว่าเจริญศีล เจริญจิตจิตใจก็เจริญ เจริญสมาธิเจริญปัญญา ถ้าเจริญอย่างนี้ได้ ก็จะไม่ตกนรกเพราะเรื่องเล็กๆน้อยๆ ถ้าไม่เจริญในกายใน ศีล ในจิตในปัญญา ถ้าสิ่งเหล่านี้ไม่เจริญแล้ว ท่านทั้งหลายเชื่อหรือไม่ว่าจะตกนรกเพราะเรื่องเล็กๆน้อยๆ เรื่องนี้นิดหน่อยๆพาตกนรกได้ เพราะอะไรเพราะว่าไม่ได้พัฒนาทางกายทางจิต ทางศีลทางปัญญา ก็เรื่องเล็กๆน้อยๆนี่จะทำให้กังวล ทำให้หม่นหมองทำให้เศร้าหมอง ทำให้คิดเล็กคิดน้อย เป็นเหตุให้ตกนรก ใจมันก็ด้อยคุณค่า ลงไปเรื่อยๆ ใจก็ด้อยคุณภาพลงไปเรื่อยๆ แต่ผู้ใดเจริญทางกายทาง ทางศีลทางจิตทางปัญญานี่ จะไม่ไปตกนรกเพราะเรื่องเล็กๆน้อยๆ อันนี้ต่างกันนะการพัฒนามันต่างกัน บางคนตกนรกเพราะเรื่องเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆตกนรก บางคนไม่ตกนรกเพราะเรื่องเล็กๆน้อยๆ ถ้าเทียบท่านบอกว่าเหมือน เหมือนเอาเกลือใส่น้ำขันน้อย ยังไงก็เค็มนะ ขันนิดเดียวแล้วใส่เกลือเข้าไป ยังไงก็เค็มนะ เพราะมันคับแคบ มันน้อยใจมันแคบนะ แต่ถ้าเอาเกลือไปใส่แม่น้ำเจ้าพระยา เอาเกลือไปใส่ในอ่าง ลำตะคองอ่างซับประดู เอาเกลือไปใส่ในลำพระเพลิงเขื่อนลำพระเพลิง เทไปเป็นขันมันก็ไม่เค็มหรอก เพราะอะไรเพราะมันกว้างคือการพัฒนามันกว้างทางกายทาง ศีลทางจิตทางปัญญามันกว้าง กรรม มันเล็กๆน้อยๆมันก็ไม่เกิด ไม่พอจะให้ไปตกนรกได้ เพราะว่ามีสิ่งต้านทาน ก็เหมือนกับว่า คนบางคนไม่มีทรัพย์ไม่มีเงินยากจน ไปตกนรกเพราะขโมยมะม่วง ถูกจับติดคุกเพราะขโมยมะม่วงขโมย ขโมยอ้อยขโมยมันสำปะหลังอย่างเงี้ย <laughs> ไปติดคุก เพราะว่ายากจนแต่คนมีเงินแล้วใครจะไป ลักไปขโมย ของพวกนี้เล็กๆน้อยๆพวกนี้ นั้นเพราะไม่มีนะ เพราะไม่แสวงหาเพราะไม่ขวนขวาย ก็ไปแต่ขี้ขโมยแล้วเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ไปตกนรก กับเรื่องเล็กๆน้อยๆพวกนี้ นี่แหละเรียกว่าเกลือ ในขันน้ำน้อยยังไงก็เค็ม มันก็วนอยู่ในขันน้ำน้อยนั้นเหมือนบาปกรรมของคนที่ทำ จิตใจมันคับแคบติดตัน อะไรก็นั่งคิดนั่งปรุงนั่งน้อยอกน้อยใจเสียอกเสียใจ กับเรื่องพวกนี้ เป็นเหตุทำให้ตกนรกได้ อันนี้พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้เอง องค์ศาสดาของเราตรัสเอาไว้เสียเอง ว่าบางคนเนี่ย ไปตกนรกกับเรื่องเล็กๆน้อยๆ ใจด้อยคุณค่า เพราะไม่ได้พัฒนากาย พัฒนาศีลพัฒนาจิต พัฒนาธรรมะไม่ได้พัฒนา ไม่ได้ฝึกไม่ได้ปฏิบัติ ก็เลยไปยึดไปถือไปเสียหมดทุกเรื่อง ถือแบกหามอยู่ทุกเรื่องทุกอย่าง ไม่น่าเชื่อนะว่าคนตกนรกเพราะเรื่องเล็กๆน้อยๆนี่มีเยอะมาก มากกว่าตกนรกกับเรื่องใหญ่ๆ เพราะว่าคนส่วนมากก็ไปทุกข์กับเรื่องที่ไม่ควรจะทุกข์ ไปเดือดร้อนกับเรื่องที่ไม่ควรเดือดร้อนก็เดือดร้อน ถ้าตายซะในวันนั้นคืนนั้นก็ตกนรก ตกนรกกับเรื่องเหล่านี้พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสเตือนสอนว่า เหมือนเกลือในขันน้อยยังไงก็เค็ม คือมันมันเป็นเหตุเป็นผลเป็นวิบากว่าเกลือ อาศัยในน้ำที่น้อยขันแล้วเล็ก ผลก็คือเค็ม เรื่องเล็กน้อยให้ผลได้ แต่เรื่องเล็กน้อยให้ผลไม่ได้คือเกลือ เอาไปเทลงแม่น้ำเจ้าพระยา เอาไปเทลง ลำตะคอง เอาไปเทลงแม่น้ำชีแม่น้ำมูลแม่น้ำปิงวังยมน่าน ฟาดไปสักสักรถหกล้อหนึ่งไปดำลงน้ำนั่นก็ไม่เค็มหรอก อย่าว่าแต่ อย่าว่าแต่กำมือเดียวเลย เพราะอะไรเพราะให้ผลไม่ได้เพราะน้ำมันกว้าง เหมือนคนจิตใจกว้างเนี่ย ไม่ไปคิดเล็กคิดน้อย ไม่ไปคิดตนีทีเหนียวอุปทานยึดมั่น <coughs> กับเรื่องต่างๆใจก็ไม่ด้อยคุณค่า ใจไม่ด้อยคุณค่าตัวเอง <coughs> ไม่ด้อยค่าตัวเอง <coughs> ไม่ทำลายตัวเอง เพราะมีการ เจริญหรือพัฒนาทางกายทาง ทางศีลทางจิตใจทางปัญญา ถูกพัฒนาขึ้นมา อันนี้เป็นเรื่องราวที่พูดให้จับต้องได้เห็นได้ด้วยด้วยข้อเปรียบเทียบ ด้วยธรรมะ ด้วยคำสอน บางคน เรื่องนิดเดียว ให้เป็นเหตุไม่ทำบุญทำทาน ให้เป็นเหตุไม่ไปวัดไปวา ให้เป็นเหตุเกลียดชังคน ให้เป็นเหตุ ให้เป็นเหตุจิตใจมีพยาบาทมีอาฆาต นิดๆหน่อยๆเท่านั้นแหละเหมือนเขาเดินไป ไปชนนิดหน่อยเนี่ยโอ้โหเกลียดเอาโกรธเอาจนตายก็มัน อะไรอย่างนี้เป็นต้น กับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องอะไรมากมายนัก หรือบางคน เป็นเหตุว่า เดินไปเขาไม่ยกมือไหว้ก็โกรธ ทำไมไม่ไหว้เราวะ <laughs> เราอายุมากกว่ากับเรื่องเล็กๆน้อยๆพวกนี้ บางอย่างก็ปล่อยผ่านเลยไปเสียบ้างก็ได้ เพราะเรามีคุณธรรมมีความดี มีการพัฒนากายจิตศีลและปัญญาแล้ว ไม่จมปลักหมกมุ่นอยู่ใน ในขันเล็กๆขันเล็กๆก็คือ รูปขันธ์นามขันธ์นี่แหละ ถ้าไม่ไปยึดถือรูปขันธ์นามขันธ์มันก็กว้าง มันก็ไม่เค็ม เทียบเกลือ เกลือในขันน้อย เกลือในขันน้ำน้อยนี่ไงก็เค็มให้ผลให้วิบากได้ แต่เกลือในแม่น้ำใหญ่ เทลงไปก็ไม่ให้ผลไม่ให้วิบาก เห็นผลในปัจจุบันแต่ไม่ส่งผลไปถึงนรก หรือชาติต่อไป แต่ส่งผลในชาตินี้ขณะนั้นแป๊บเดียวเท่านั้นเอง อันนี้แหละญาติโยมทั้งหลาย เหตุบางอย่างเล็กน้อยแต่ทำให้คนตกนรกได้ อันนี้เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านท่านเป็นห่วง ห้าบาทสิบบาทเงินวัดเงินวานี่แหละ เงินเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ ทำให้พระเณรแม่ชีแม่ขาว คนวัดคนวาตกนรกได้นะถ้ายักยอก หรือว่าหยิบฉวยเอา เป็นเหตุให้ตกนรกได้ ไม่รับอนุญาต มันเป็นของสงฆ์เป็นของทำบุญแต่ถือโอกาส คิดเองเออเอง อะไรอย่างนี้เป็นต้น เหตุเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ทำให้ ทำให้นักบวชนักปฏิบัติตกนรกได้ ทำให้คนวัดคนวาไปเสวยกรรมในหม้อนรกได้เหมือนกัน เหมือนเกลือ เทลงในน้ำขันน้อยมันให้ปรากฏผลคือเค็มได้ เพราะไม่ได้พัฒนา ทางกายทาง ทางศีลทางจิตและทางปัญญา ทำอะไรก็เลยไม่ได้ใคร่ครวญพินิจพิจารณา หรือว่าคำพูดคำจาเล็กๆน้อยๆ ที่พูดไม่รู้จักคิดคำเดียวสองคำ ก็ทำให้คนทะเลาะเบาะแว้งและตกนรกกันได้ ถือโกรธถือเกลียดกันไปจนตายก็มี หรือสิ่งอื่นสิ่งใดก็ตามที่เป็นเรื่องไม่ใช่ใหญ่โตอะไรหรอก แต่เป็นผู้ถือศักดิ์ถือสี ถือเกียรติ ยึดถืออะไรพวกนี้พุทธเจ้าท่านบอก อะไรที่มันควรปล่อยวางได้ก็ปล่อยวาง ให้มันกว้างๆเหมือนน้ำ เกลือเทลงไป ก็ไม่เป็นผล คือไม่ต้องเสวยผลกรรม กับสิ่งที่มากระทบ แต่เราปล่อยวางมันได้ มันก็ทำให้เราไปตกนรกไม่ได้ไปที่ต่ำไม่ได้ใจไม่ด้อยคุณค่า แต่ถ้าใจด้อยคุณค่า <coughs> ใจด้อยค่า มนุษย์ตัวเล็กๆนี่แหละ เรื่องเล็กๆน้อยๆนี่แหละ เรื่องขี้มูราขี้หมาแห้งนี่แหละ ทำให้คนตกนรกมามากต่อมากแล้ว ตกนรกเพราะเรื่องขี้หมูราขี้หมาแห้ง <laughs> มันสมไหมล่ะ มันน่าจะสมน้ำหน้าตัวเองที่เป็นทาสของกิเลสเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ ไม่พอที่จะปลงจะวาง ก็มัวแต่ยึดแต่ถือ กับเรื่องพวกนี้ ยึดถือเป็นปกติด้วย <coughs> ยึดถือเป็นนิสัยด้วยอะไรพวกนี้ พวกน้ำขันน้อยพวกเกลือในน้ำขันน้อยนี่ ระวังให้ดีเถอะ พระพุทธเจ้าท่านเตือนมา ระวังเถอะพวกเกลือในน้ำขันน้อยนี่ยังไง ก็เป็นพวกตกนรกได้อย่างอย่างแน่นอน แต่ถ้าเกลือ ในแม่น้ำกว้างใหญ่ เกลือมันเท่ากันนะอยู่ลงไปไม่มีผลหรอก ไม่ให้ผล เพียงแต่เป็นกรรมในปัจจุบันที่มองเห็นในขณะหวานนั่นแหละแต่ไม่ให้ผลที่จะทำให้น้ำนั้นเค็มได้ ส่วนผู้มีปกติยึดถือเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องโน้น ถ้าตายไปในความยึดถือนั้นในคืนนั้นในวันนั้นเวลานั้น ในช่วงนั้นก็เป็นเหตุให้ตกนรกได้อย่างจังๆเลยแหละ จะๆเลยแหละ นี่แหละใจที่ด้อยคุณค่า ใจด้อยค่า ตัวเล็ก เรื่องเล็ก แต่กลายเป็นเรื่องใหญ่ในหม้อนรก กลายเป็นการเสวยผล ที่ไม่คุ้มค่าอะไรเลย ที่จะต้องไปเสวยผลเช่นนั้น ไปรับผลเช่นนั้น เพราะความไม่รู้จักพัฒนา ความคิด ไม่รู้จักพัฒนากาย ไม่รู้จักพัฒนาศีลไม่รู้จักพัฒนาจิตใจ และ ไม่รู้จักพัฒนาปัญญา ก็เลยตกไปสู่ ที่ต่ำ แบบโง่ๆเซ่อๆ แต่ให้ผล อันตรายยิ่งนัก ที่พูดมานี้แหละแบบนี้แหละที่ว่ามานี่แหละ ทำให้คนวัดคนวา คนเกี่ยวข้องกับวัดวาศาสนา เล็กๆน้อยๆเหล่านี้เช่นเงินวัด ของวัด ไม่เป็นไรหรอกแค่นี้อะไรอย่างนี้ คนโบราณถึงเอาทรายขนมาเข้าวัดกลัวเหยียบดินเหยียบทรายออกไปนอกวัด แจ้กันทันทีเลยโบราณนี่แจ้เคล็ดกันเจ๋ง แจ้กรรมกันเจ๋ง มีอะไรก็ทำบุญ ชำระหนี้สงหนี้กรรม เจ๋ง ฉลาด กันเอาไว้ก่อนไม่ประมาทเอาไว้ก่อน เดี๋ยวจะทำให้ฉันไปตกนรกเพราะเรื่องบ้าๆบอๆเหล่านี้ จะได้ถือเวรถือกรรมกันเลยกับสิ่งนั้นสิ่งนี้ อภัยอภัยกันไป กว้างๆกันไปวางๆกันไปปลงๆกันไป ปล่อยให้คนโง่ งี่เง่า ไปยึดไปถือไปแบกเอาของที่ด้อยค่าเหล่านี้เสีย ของน้อยแต่ทำให้ตกนรกใหญ่ นี่แหละมนุษย์ตัวเล็กๆทำเรื่องเล็กๆแต่เป็นเหตุให้ไปในที่ที่อันตรายที่สุด ได้เหมือนกัน อันนี้พูดท่านทั้งหลายได้ฟังกันกับ คำสอนของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เกลือในน้ำขันน้อย ระวังเถอะ ให้ผลถึงนรกเชียว กรรมเล็กๆน้อยๆ ที่ทำแล้ว โดยไม่คิดไม่อ่าน ไม่ใคร่ครวญไม่พิจารณา นี่แหละเป็นเหตุให้ไปสู่ ภพภูมิที่ต่ำๆอย่างนั้นได้ ฉะนั้นถ้าเราทั้งหลายได้ฝึก กายฝึกจิตฝึกสมาธิปัญญา ฝึกศีลฝึกธรรม ในตัวของเราเพียงพอ เราก็จะไม่บ่นโอดครวญกับสิ่งนั้นสิ่งนี้ เสียเวลา เสียเวลาไม่เป็นไรหรอก แต่ทางด้านจิตใจเนี่ยมันไปจ่ออยู่กับสิ่งเหล่านี้ <coughs> มันไปตรึกไปตรองวิตกวิจารอยู่กับสิ่งเหล่านี้ กับเรื่องเล็กๆนี่แหละ ถ้านอนตายนอนป่วยไปก็ไปเลยแหละทีนี้ เอาบ่ทันแหละทีนี้ ดึงไว้ไม่ทัน ไปละ เสวยกรรมเสวยเวรเล็กๆน้อยๆแต่ว่านานในนรกนานมาก พระพุทธเจ้าท่านจึง จึงสอนเอาไว้ ให้รีบพัฒนา กายก็คือศีลนี่แหละ คือวาจานี่แหละ วจีสังขารมโนสังขารกายสังขารเนี่ย มันมาจากอวิชชา เพราะอวิชชาจึงเกิดกายสังขาร วจีสังขารมโนสังขารความปรุงทางกาย ทางวาจาทางจิตเนี่ย ปรุงมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ใช่ไหมมันก็ปรุงขึ้นมาได้หมดนะ คิดขึ้นมาได้หมด อะไรอะไรมันก็กระเพื่อมไปได้หมด ระวังเถอะเกลือในน้ำขันน้อย เราจะไปโดนเอาแบบนั้นเสีย อาตมาช่วยไม่ได้ พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ช่วยไม่ได้คาถาอาคมก็ช่วยไม่ได้ บุญที่ทำมานั้นก็ยังช่วยไม่ได้ต้องไปเสวยกรรมนั้นก่อน ค่อยมาเสวยบุญนี้ทีหลังเพราะจิตมันไปติดอยู่ตรงนั้นแล้ว นี่เรียกว่ากามภพ ติดอยู่ในภพแล้วล่ะ ติดอยู่ในความคิดความปรุงกับเรื่อง เล็กน้อยๆตัวน้อยๆแต่ปกติทำเรื่องน้อยๆให้เป็นเหตุตกนรก เกลือในน้ำขันน้อยยังไงก็เค็ม เกลือไปเทลงในแม่น้ำคงคา <laughs> ยังไงก็ไม่เค็ม ให้ผลในขณะที่เทนั่นแหละ แต่ไม่ให้ผลในแม่น้ำคงคานั้นได้ว่าจะเค็มได้ คนบางคนจึงเสวยเวรเสวยกรรม เล็กๆน้อยๆคนบางคนจึงไม่ต้องรับเวรรับกรรมเล็กๆน้อยๆนั้น เพราะได้พัฒนากาย พัฒนาศีลพัฒนาจิตและธรรมและปัญญา ใจก็ไม่ด้อยคุณค่า ใจก็มีคุณค่า เพราะว่ามีธรรมะ จึงมีคุณค่า มีการสละละวาง มีการวางจิตไว้ถูก ถ้าวางจิตไว้ไม่ถูกมันก็คิดก็ปรุง ก็ด้อยคุณค่ากับเรื่องเล็กๆน้อยๆอาตมาพูดวนไปวนมาให้ฟังเพื่อจะให้เข้าใจ ว่าคนตกนรกกับเพราะเรื่องพวกนี้มีเยอะมาก ไปตกไปสู่ที่ต่ำกับเรื่องพวกนี้มากมายก่ายกอง ทุกท่านได้คิดได้อ่านได้ใคร่ครวญได้พินิจพิจารณา ได้คำนึงคำนวณ กับ กับเกลือในน้ำขันน้อย มันไม่คุ้ม มันไม่คุ้ม <laughs> มันไม่คุ้มกับเรื่องพวกนี้ ฉะนั้นให้จิตใจมันกว้างมันขวาง จิตใจมันมีเมตตา เป็นอัปปมัญญา ให้จิตใจมีมุทิตามีอุเบกขา ให้จิตใจ มันสงบมันสว่าง อย่าไปมืดตื้อเพราะเรื่องเล็กๆน้อยๆเหล่านั้นจะมาขวางกั้นทางมรรคผลพระนิพพาน ขวางกั้นไม่ใช่ขวางกั้นธรรมดานะ เรื่องนิดเดียวพาตกนรกเนี่ยมันไม่คุ้ม ทะเลาะกันกับไอ้เรื่องบ้าๆบอๆหรือว่าหยิบฉวย ของวัดของวานิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรหรอก นั่นแหละพาไปตกนรกได้ นั่นแหละเกลือในน้ำขันน้อยจะให้ผล จะให้ผลแก่ผู้ทำนั้นๆ นี่ผู้ท่านทั้งหลายได้ฟังกัน ให้เป็นคติธรรม เตือนสตินะ เตือนสมาธิเตือนปัญญาเตือนศีลเตือนธรรมด้วย ให้ทุกท่านได้ ได้ใคร่ครวญพินิจพิจารณาถึง พุทธพจน์พุทธภาษิตที่พระพุทธองค์ทรง สั่งสอนและเทศสอนเอาไว้ และคนตกนรกกับเรื่องแบบนี้มีมาก มากที่สุดเลย นี่ผู้ท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังกัน ได้จะได้เข้าใจกัน จะได้ปฏิบัติตนเองถูก จะได้ชำระล้างตัวเองถูก ให้เป็นเกลือ เทลงน้ำคงคา เจ้าพระยา ชีมูลนะไม่มีผลหรอก ให้ผลแต่ในปัจจุบันขณะที่เทแป๊บเดียวเท่านั้น แต่ไม่ให้ผลในแม่น้ำนั้นได้เหมือนใจที่มันกว้างขวาง ใครมาโยนอะไรใส่นิดๆหน่อยๆไม่กระเทือนไม่กระเพื่อม โยนความเค็มใส่เกลือใส่ใจที่มันกว้างๆใจก็ไม่เค็มตาม ไม่ต้องไม่ต้องรับผล แต่ใจแคบๆน้ำขันน้อย เกลือในน้ำขันน้อยใจแคบใจตีบใจตันอันตู้ ใจเอาเจาะไอ้แจ๊ะคิดเล็กคิดน้อย ตัวน้อยก็แล้วก็คิดเล็กคิดน้อยในหมู่มนุษย์มีปกติ ยึดถือในเรื่องสารพัดนิดๆหน่อยๆตกนรกได้เพราะเรื่องแบบนี้นี่ผู้ท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังกัน กับกรรม ที่ดูจะไม่มากดูหน้าจะไม่เป็นอันตราย แต่ก็เป็นอันตรายถึงตกนรกได้มามากต่อมากแล้ว นี่ผู้ท่านทั้งหลายได้ฟังกันนะก็สาธุกับทุกท่าน อนุโมทนากับทุกๆคนที่ร่วมบุญร่วมกุศลวันนี้ เรามีวางแผ่นพื้น บริเวณหอกราบหอไหว้ ก็เรียนเชิญทุกท่านร่วมบุญร่วมกุศลได้ตามอัธยาศัยของตนในบัญชีวัดป่าภูผาสูง สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคน ขอความสุขความเจริญ ความสวัสดิมงคล จงมีแก่ท่านทั้งหลายตลอดกาลตลอดไปแล้ววันนี้อาตมาพระมหาธีรนาถ อคฺคธีโรพร้อมกับ ธรรมะจากภูผาสมควรแก่เวลาแล้วล่ะ จึงขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลายในวันนี้แต่เพียงเท่านี้เจริญพร